อ่าอ่าแอปเปิลเขียวสักใบหนึ่งพอ
อืมค่ะมาค่ะต่อไปนะคะคิดถึงคิดถึงพี่อ้วนจังเลยนะคะแล้วก็อยากทราบว่าปากเป็นขุยเนี่ยมีวิธีการแก้อย่างไรดีคะพี่อ้วน
ทาลิปมันสิคะ
ทาลิปมันนะ
หนูรู้ไหมอันนี้กล้าพูดกล้าพูดนะคะคือไม่ได้โฆษณาไม่ได้เป็นเป็นเมียเจ้าของวัสลีนนะคะแต่ว่าจะซื้อวัสลีนมาทิ้งไว้เลยกระปุกหนึ่งนะคะตื่นเช้ามาพอล้างหน้าทำอะไรต่ออะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยทาแป้งหน้าแป้งเด็กเสร็จแล้วจะเอามือเนี่ยป้ายวัสลีนนิดนึงเนี่ยแล้วมาทาที่หาริมฝีปาก
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ก่อนนอนก็จะใช้วัสลีนนะคะที่เป็นกระปุกอะถูกมากด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
กระปุกหนึ่งยี่สิบบาทใช้ตั้งสามสิบบาทใช้ตั้งปีหนึ่งเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
วัสลีนเนี่ยดีที่สุดไม่ทำร้ายปากด้วยแล้วในขณะที่เราใช้
อืม ค่ะ
เราใช้วัสลีนทาปากเนี่ย
ค่ะ
มันจะเติมความชุ่มฉ่ำแล้วมันจะเก็บกักความชุ่มฉ่ำของปากเราไม่ให้ระเหยไป
อืม อืม
แต่ยังไงก็แล้วแต่ดื่มน้ำเยอะๆจะช่วยได้ด้วยนะคะ
อืมค่ะมาต่อไปนะคะ เป็นจุดด่างดำทำอย่างไรดีคะ
ใช้ครีมรีเทิร์นค่ะจะจางนะคะไม่ต้องพูดเลยนะคะ
ค่ะ อื มค่ะหนูอีฟอยากได้กาแฟแล้วก็อยากลองสูตรนี้อยากดูแบบพี่อ้วนอยากดูดีแบบพี่อ้วนค่ะ
อ่าอยากได้กาแฟก็ถ้าเกิดว่ามันลงท้ายด้วยสอง
ค่ะ
สี่ หกลงท้ายเลขคู่หนูก็ได้แต่ถ้าเกิดหนูไม่ได้หนูไปซื้อได้นะคะกาแฟกล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ค่ะ
ทั่วประเทศไทยนะคะ
อันนี้มีถามว่าพี่อ้วนจัดที่ช่องนี้ด้วยเหรอคะ <laughs> ถามว่าพี่อ้วนจัดช่องนี้ด้วย
ก็ก็ไม่อยากอยู่ว่างๆอะค่ะตอนนี้อาทิตย์หนึ่งว่างสองวันก็เบื่อจะแย่อยู่แล้ว
ค่ะ <laughs> คุณแม่ของหนูเนี่ยไม่ว่างภารกิจเยอะค่ะ
จัดทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์ดูด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสองสาวสวยนะคะแล้วก็มีอยากดูครีมช่วยให้เอ่อหน้าขาวใสของรีเทิร์นค่ะ
อืม ถ้าอ่าทุกตัวจะทำให้หน้ากระจ่างจั๊วะทุกตัวนะคะแต่ว่าพี่อ้วนใช้ตัว
ค่ะ
Return Cocktail
อืมตรงนี้มีไหมคะคุณแม่อยากให้เธอ
นะคะ รีเทิร์นค็อกเทลที่ที่เป็นอ่าที่เป็นเขย่าเขย่ามีค่ะไม่เป็นไรค่ะโทรไปสอบถามได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กๆเนี่ยเขาใช้ตัวฮัลโหลยังก็พอราคาแค่ห้าร้อยเก้าสิบ
อ๋อ มันมี ค่ะ ค่ะ ฮัลโหลยัง อืม
ถ้าโตขึ้นมาหน่อยก็แพงขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าเด็กๆก็ราคานั้นพอถ้าใครอืยากได้ก็โทรไปสอบถามรีเทิร์นตอนนี้ยังมีคนอ่ายังมีคนอยู่นะคะ
อ ม ค่ะ อืม
ศูนย์ สองนะคะหกเก้าสอง หนึ่งเก้าเจ็ดสามค่ะ
อืมนะคะอันนี้ก็มีทักทายพี่อ้วนนะคะพี่อ้วนสวยมากเลยอันนี้
อ่ามาชื่นชมแล้วแล้วยายแอมน่าเกลียดมากเลยชมพี่คนเดียว
<laughs> อันนี้เกร็ดความรู้ความงามของพี่อ้วนเนี่ยดีมากนะคะอยากให้พี่อ้วนเนี่ยให้ความรู้แบบนี้นานๆเยอะๆเลยนะคะ
อ่านะคะแล้วก็
อืม
คือพี่อ้วนเนี่ยบอกเลยนะคะว่าพี่จะเป็นคนไม่เชื่อทฤษฎีร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทฤษฎีเนี่ยอ่าตำราต่างๆเนี่ยที่เขาทำมาให้มาให้พี่จะซื้อมาดูเยอะพี่บอกเลยพี่เป็นคนเกิดมาเพื่อความงาม
ค่ะ อืม
ตั้งแต่เด็กๆยันยันปัจจุบันเนี่ยอายุห้าสิบกว่าเนี่ยจะเกิดมาเพื่อความงามจะเป็นคนดูแลทุกอย่างเลยแล้วก็พอดูทฤษฎีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเอามาปฏิบัติจริง
อืม ค่ะ
คือในทฤษฎีบางอย่างก็ใช้กับทุกคนไม่ได้เพราะฉะนั้นจะปฏิบัติจริงแล้วก็ประสบการณ์จริงๆเนี่ยมันคือปริญญาชีวิตโรงเรียนชีวิตของพี่เลยนะที่พี่พี่ศึกษามาเนี่ยแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับชมรับรู้กัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะติดตามด้วยแต่ว่าอาทิตย์หน้านะคะวันอาทิตย์วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ ยารักษาโรคนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดโรคเล็กโรคน้อยมันมีมันมีคุณสมบัติยังไงมันดียังไงมันไม่ดียังไง
ค่ะ
ยาหมดอายุเป็นยังไงกินมากๆจะเป็นยังไง
อืม
ซื้อยาตามร้านหมอตีมากินเองแล้วจะเป็นยังไงมันจะส่งผลอะไรกับเราในตอนแก่นะคะ
ค่ะ อืมอันนี้มีบอกมาแล้วค่ะพี่พี่อ้วนว่า
อ่า
Return Cocktail ใช้แล้วใบหน้าดีมากเลยค่ะพี่อ้วนชอบพี่อ้วนจัดรายการด้วยนะคะโอ้
ขอบคุณนะคะ
ยอันนี้ก็ใช้เดี๋ยวนะคะ หมดหรือยังดูอีก
อ่า
อ่า อันนี้เดี๋ยวรอส่งกันมา ส่งกันเข้ามาอีกนะคะที่ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก นะคะ
อ่านะคะอ่ะเขาบอกอะไรอ่ะเขาบอกว่า
ค่ะ อันนี้
อ่าในเว็บรีเทิร์นด้วยอะไรอ่ะ
ไหนคะตัวไหน
อยากให้พี่อ้วนเอาเอาเอาเคล็ดลับืเนี่ยลงไปในเว็บรีเทิร์นด้วยที่นี่ดูย้อนหลังได้ไหม
อ๋อในเว็บ Return อ ม ค่ะ
ดูย้อนหลังได้ที่ไหนคะ อ่าเดี๋ยวนะคะที่เนี่ยหนูดูย้อนหลังได้ใครสมมุติว่าวันนี้ไปไหนไปธุระเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้
ค่ะ
นะคะที่ Facebook ใช่ไหม Facebook
อืม
Facebook ของ
เฟซบุ๊ก
แชร์ทีวีใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ Facebook คนแชร์ทีวีใช่ค่ะ
ดูได้ด้วยนะคะ
ก็บอกว่าชอบรายการนี้รักพี่อ้วนนะคะ
แล้วก็รายการนี้ยังมีรีรันตอนสามทุ่มด้วย
อย่างที่บอกไป อืม อ๋อค่ะ
ถ้าดูตอนหกสี่โมงครึ่งไม่ทันก็ดูสามทุ่มก็ได้นะคะรีรันด้วยนะคะ
อืมค่ะ ค่ะก็รอ เอส เอ็ม เอส อยู่นะคะ ส่งกันเข้ามาอีกนะคะ ที่ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก นะคะ ถามทุกปัญหาเลย อ่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ โฟนอินกันเข้ามาค่ะ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์สองสอง และ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์แปดแปด นะคะ ตามเบอร์ที่โชว์อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะโทรกันเข้ามาเลย
อ่ะ
ตอนนี้พี่อ้วนจะแจกกาแฟแล้วนะคะ
อ่ะเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่ามันมีสมุนไพรพื้นบ้านบางอย่างที่ว่าช่วยรักษาโรคเล็บขบจนเป็นหนองจนปวดเล็บเนี่ยมีอะไรมั่งคะ
ค่ะ ค่ะอ่า ค่ะ ก็อย่างเช่นไพลค่ะ คุณแม่คะไพลสด
ไพร หนูรู้จักไหม
หนูยังไม่รู้จักเลยค่ะ <laughs> ไพลสดเนี่ยเขาบอกว่า
แกนะเกิดมากับความสมัยใหม่จริงๆจะอยากไป
<laughs> จริงๆค่ะคุณแม่ ถ้าถ้าถ้าถามเรื่องสมุนไพรนี่เป็นไม่ค่อยรู้จักมากเลย
อ่ะ
รู้แต่ขมิ้นพวกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่ะขมิ้นกับไพรเนี่ยมันมันจะคล้ายๆกันขมิ้นต้นไพรเนี่ยมันจะหัวมันจะเป็นเหมือนขิงเหมือนข่าอย่างนี้แหละ
ค่ะ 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 อืม
แล้วก็เวลาเอามาทุบเนี่ยมันจะเป็นน้ำใสๆเหลืองๆ
ค่ะ โอ
เออแล้วก็ตัวนั้นเอามาทำยังไง
้ อ๋อ ไพลเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ ถ้าให้ตัดมาประมาณ สอง นิ้วหนึ่งแง่งนะคะ
อ่า
แล้วก็เกลือตัวผู้ เกลือตัวผู้นี่เป็นยังไงอีกคะคุณแม่คะ อันนี้มีเกลือตัวผู้ตัวเมียด้วยนะคะ
อ่ะ เอ๊ะเกลือตัวผู้นี่ก็ไม่รู้นะ
เออนั่นน่ะสิคะเขาบอกเอาเกลือตัวผู้นะคะ เจ็ดเม็ดนะคะแล้ว
อ๋อเกลือเม็ดอะสิ
อ๋อ
เกลือเม็ดอะสิ
นั่นต้องเป็นเกลือเม็ด อ๋อ
เกลือทะเลเกลือเป็นเม็ดอะสิอ่า
ใช่นะคะ แล้วก็เอ่อเกลือเม็ดที่ได้จาก อ๋อเนี่ยคุณแม่พูดถูกแล้วนะคะได้ที่ได้จากเกลือทะเลนั่นเองค่ะ
เกลือทะเล
หรือว่าลักษณะเนี่ยเป็นแผ่นเกล็ด เป็นเกล็ดเกลือค่ะ เป็นแผ่นๆประมาณนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็เอ่อลักษณะเป็น เป็นแท่งยาวๆ อ๋อ ถ้าตุกเกลือตัวเมียค่ะ คุณแม่จะเป็นแท่งยาวๆ มันเป็นยังไง แท่งยาวๆ ส่วนใหญ่จะรู้จักแต่เกลือผงอะไรประมาณนี้นะคะ
เกลือป่นแล้วก็เกลือเม็ดเออเกลือตัวผู้ใช่ไหมเออเดี๋ยวจะพยายามศึกษาดูว่าอืม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วก็มีข้าวสุกสองกำมือนะคะนำตัวยาทั้งสามเนี่ยมาตำให้ละเอียดเลยนะคะ
อ่าอ่า
แล้วก็พอกไปตรงบริเวณแผลที่เราเป็นเล็บขบเนี่ยค่ะ
อ๋อนึกออกแล้วค่ะนึกออกแล้วค่ะโอ้ตายแล้ว
อืม ค่ะ
ไอ้ไอ้ตรงนี้ห้าสิบปีเต็มห้าสิบกว่าปีที่ว่าไม่เค้ยลืมตรงนี้ไปเลยแต่ว่าพอหนูพูดแล้วนึกขึ้นมาได้
ค่ะ โอ ค่ะ ค่ะ
หนูรู้ไหมว่าคนโบราณเนี่ยคนโบราณฟังดีๆเลยนะคะเวลาเขาอยู่ในป่าในอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย
อ่า ค่ะ
เวลาเขาอ่าเวลาเขาเกิดเป็นเป็นเป็นแผลเป็นอะไรเดี๋ยวรับสายคุณเกตก่อนเนาะ
ค่ะ อ่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะคุณเกต
ค่ะพี่อ้วนค่ะอยากถามพี่อ้วนนะคะ
อ่าเชิญเลยค่ะ
ว่าไงคะ
ค่ะอยากสอบถามว่า ครีมที่เขาว่ากระชับสัดส่วนนะคะคือมันเห็นผลได้จริงไหมคะ
คือถ้าเป็นครีมรีของดีเฟิร์มในเครือรีเทิร์นนะเห็นผลจริงค่ะเพราะว่าพี่เอามาสมัยก่อนหนูจำได้ไหมตอนพี่อ้วนๆน่ะ
ค่ะค่ะ
หนูเคยเห็นพี่ตอนอ้วนๆใช่ไหม
ค่ะ
หนูรู้ไหมตอนพี่อ้วนๆน่ะคางพี่เนี่ยเหมือนเหมือนเป็นลูกสาวคุณชวลิตยงใจยุทธเลยเป็นชั้นลงมาพี่ก็เอาครีมดีเฟิร์มตัวกระชับสัดส่วนมาทาใต้คางแล้วก็ถูเช้าถูเย็นแล้วคางบริเวณเนี้ยใต้คางเนี่ยมันยุบแห้งเข้าไปหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ของดีเฟิร์มมาได้ผลจริง นะคะแต่ของคนอื่นพี่ไม่รู้ค่ะ
ค่ะแล้วแล้ว จะโทรสั่งได้ที่เบอร์ไหนคะ
ศูนย์สองค่ะ
ค่ะ
หกเก้าสอง
หกเก้าสองค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดสาม
หนึ่งเก้าเจ็ดสามค่ะ
เอาอย่างนี้นะคะอ่าหนูโทรไปหนูโทร
คือ ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะคือมันจะลดพวกหน้าท้องอะไรได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ หน้าท้องต้นแขนต้นขา
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวก่อนหนูเดี๋ยวจะพี่จะพูดให้หนูฟังถ้าหนูอยากจะลดเอวแบบว่าลดเอวเอาเล็กเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
หนูฟังนะคือสูตรเนี้ยได้ผลล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อ่าหนูเอาตัวดีเฟิร์มนะคะครีมกระชับสัดส่วนของดีเฟิร์มเนี่ยกระปุกหนึ่ง
ดีเฟิร์มเหรอคะ
หกร้อยเก้าสิบบาทเป็นกระปุกใหญ่สามร้อยกรัมนะคะ
ค่ะ
อ่าดูนวดคลึงไว้เลยนะคะพอนวดคลึงไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยนวดสักประมาณห้านาทีเนี่ยมันเป็นสูตรน้ำมันจะซึมเข้าผิวหนูหมด
ค่ะ
นะคะแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยหนูใช้ผ้าก๊อซนะคะผ้าก๊อซที่เขาใช้พันแก้ปวดอะ
ค่ะ ค่ะ
รัดไปเลยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่บอกหนูเลยนะพี่ให้หนูเนี่ยสองอาทิตย์เอวหนูจะเล็กสับเข้าไปแบบนี้เลย
ค่ะแล้วพี่อ้วนทำอะไรคะถึงได้ตัวเล็กลง
พี่พี่ลดความอ้วนด้วยวิธีการของรีเทิร์นค่ะ
เหรอคะ
หนูอยากจะรู้ว่าพี่อ้วนลดวิธีอ้วนอ่าลดความอ้วนยังไงหนูโทรเข้าไปในรีเทิร์นได้เลยนะคะเบอร์เมื่อกี้เนี้ย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่า โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าสายมานะคะ
ค่ะก็ยังโทรกันมาได้อีกนะคะที่เบอร์ที่โชว์อยู่ที่หน้าจอของเราเลยนะคะถามตอบทุกปัญหานะคะกับพี่อ้วนรีเทิร์นนั่นเองค่ะ
อ่าสายเข้านะคะสวัสดีค่ะมีไหมคะ
มีมีสายหรือยังเอ่ยยังนะคะเอามาต่อกันที่เมื่อกี้คุณแม่จะเล่าให้ฟังอยู่เลยว่า
อ่ายังนะคะอ่า เขาเขาอย่างนี้สมัยก่อนนะคือคือพี่เนี่ยคุณแม่เนี่ยเป็นคนโบราณมาก
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นคนแบบว่าต่างจังหวัดหนูจำไหมคุณแม่นี่ใช้อ่า
อืม
ทันไอ้นี่นะคะสตังรูอะ
สตังค์รุ่นหนูยังไม่เกิด
<laughs> ในนี้การันตีว่าไม่มีใครทัน
หนูยังไม่รู้เลยค่ะคุณแม่ค่ะ
สตังรูก็คือเป็นเหรียญนะแล้วมีรูอยู่ตรงกลางอ่ะสมัยก่อนเด็กๆใช้สตังรูสตังดำอ่ะเหรียญเหรียญตะกั่วเหรียญดำๆอ่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
สมัยก่อนใช้เอ่อใช้ใช้แบบนี้นะ
อืม
รู้สึกว่าจะเหรียญสิบตังค์ยังเคยใช้เลยนะ
ค่ะ
สมัยก่อนถ้าจำไม่ผิดนะยังเด็กๆอยู่
ค่ะอืม
นะคะแล้วก็ คือคนโบราณเนี่ยมันจะไม่มียาอะไรแบบนี้นะเวลามีปัญหาขึ้นมาไม่เรื่องไม่ไม่เรื่องจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
นะเสี้ยนตาม